สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้อง
ห่วย
มันคนเลือกตั้งเลยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับผม
หมูจังจ้าใส่เลยพี่ตาแสบสั่งเนาะ
น้อยบ่ว่าเดี๋ยว
กิตะลุยปิ้ว
เฮ็ดยามไหนแซ่บยามนั้น
กิตะลุยปิ้วใส่ ในเวลาตามคำเรียกร้องเลยค่ะเด้อพอดีลูกสาวตาโดยมาอยากกินส้มตำปูไตเห็นในคลิป
นะบ่มีก้อยนะ
โอ้ย
นี่แล้ว
ก่อยเขาเอามาแล้ว
ทุกก้อยเขาต้มมา
เงา คือบ่ได้กิน
แล้วมาแล้วดื่ม
กะ มาจากกรุงเทพ ก็เคยกินซุปี มาคือว่าต้องได้กินซุปีคันบ่ปูไตกับปูดองจังซี่ ท่านเคยสัมผัสตั้งแต่เด็กน้อยกินแต่เด็กน้อยจนว่าจน ทุกมื้อนี้ได้กินปีละเทื่อทางก็อยากก็เลยสาวเจ้ยไปงมปลาขวัญได้มา มาเลยเสียมาเถอะสู้กินกินนำกัน
อืม
โอ้สุบะฮุงอยู่ทางใดล่ะกับปูอยู่ทางพี่สุบะฮุงบ่มาหาดกับปูพ่อเถื่อ
นะ
เออ
ถมไปเลยนะ
กันไหลๆมาไกลๆเลยจ้า
เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ใจเย็นๆ
อาจจะไม่ใช่เฉพาะที่
สิครับ
นี่ส้มตำหุงเหิมอูปลาร้าเป็นตัว
นี่ก็ได้
มาเป็นตอนเลยค่ะพี่น้อง
ยกมาเป็นตอนเลย
มาเป็นไห แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเด้อค่ะพี่น้อง การกินสด ลุย
เอาเด้อ
มาเด้อค่ะพี่น้อง นางสิกินนี่นางบ่สนใจความสวยเลยขนาดมาแต่กรุงเทพใหม่ๆได้นั่นค่ะพี่น้องอันลูกสาวตาโดยได้นี่ให้นางเขามุมกล่องก่อนเดี๋ยวเราเจอ
อืม อืม เออ
แป๊บหนึ่ง
กิน
อายขี้พ้นสวด
อืม กิน
ส้มตำปู
ส้มตำปูหน่อย
ปูสด
อืม
บ้านเฮา ยำกรวบๆได้ไหม
อืม แซ่บค่ะ
แล้วก็ปลาแดกตอนอีกต่างหากประเทศนี้
อืม บ่ได้กินด้น
ของมาของโปรดปีหนึ่งสิได้กินอยู่เทื่อหนึ่ง
อืม
ปลาแดกอะ
เนี่ย เธอแรกแล้วเนี่ย ของปีนี้
ปลาแดกอะอันนี้ โดนๆสิได้จี
อืมแม่น ของมัก หากินบ่ได้แถวกรุงเทพ
เอ้าละหาอันนั้นละหาห้องปลาแดกผู้ใดเผามาแย่เหลาโอ๊ย
มา
มา มาคืนแล้วมา
มามา
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้ออุ้ยเบรกอู้เสียบเกี่ยวหูอีพอจ้า หายหลับปลาแดก นี่ ปลาร้าตอน
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
ใส่เลยจะสิแหละบานๆดี ใส่ละ อันนี้ตรง
อืมขอบคุณค่
ในเจียว อ่ะ
อุ้ย
ปลา
ะ
มาเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะมาสมตำสมตำสมตำแซ่บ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 
แดกไว้ เผามาเผามาแย่เหลา มาเดี๋ยวขอสิหามุมใหม่ก่อนกะสนะ
ซาซิมิซาซิมิอีสาน
ไหนเอาอีก ไหนไห
แมน
ไหเจียว
จักอีหยังตัวหยัง
เอา
นอใหม่อีกนะ
อืม
ของเผ็ดมาเจียวของเผ็ด
เอ
เออนั่นแหละเขาสิ
อนี่แหละ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
เอานั่นกิน
พูดดิพูดดิสวยเจ้า
จ้า
ลุยเลย
เดี๋ยวขอชิมก่อนคันเผ็ดแห้งก็ สินั่งคืนลายอิ่ม
บาวิด บาวิดคือบ่กินบอกเหตุผลมา
ผมอิ่มแล้วครับกินมาน้ำรถแล้ว
มาน้ำรถเดินทาง
นี่พอ
นี่เรา
พอไข่อยู่
ตอนนึง
คืออยู่นะ
บ่ว่าเผ็ดจำหมู่บ้านดอก
แดกแสบเนาะ
เอ้ย ทางอีจีมันยำกันได้ดอก
จ้า เลย แซ่บ
แสบแสบพี่น้องแสบการันตีเลย
แต่แก้วมาพอพอดีเลยแม่นบ่มื้อนี้กระปูเด็ดดงเดงดงเดง
เนาะ
บ่ได้ว่าบ่ฮู้บ่กรอบ
กรอบอยู่
เรื่องยำอีพอกู
แถวดีเลยกรอบหูกรอบ แต่กระปุ่นเนาะ
อืม
ส่วนสดคำใหญ่ๆ
เมื่อกี้กับบัวาเนาะกินข้าวเหนียวไปเลยเจ้ากินข้าวเหนียวบ่ผิด
ก็คือแบบไม่คือยาง
มา
กระปุนแห้งมากแห้ง
เดี๋ยว
ผู้ใดมา ออกเลยบ่
เพิ่น
ครับ
ได้บ่คะ
ว่า
รถอีหยัง ให้เขากล่องก่อน รถสีดำตรงไหน
เยี่ยม
ข้าได้จีปลาแดกแล้วอยู่จึกเลย
แน่เบิ่งสองคนแม่ได้คนละตู้
มาต่อความแสบความนัวเลยพี่น้อง
ได้คนละตู้เลยแนบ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 
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ว่าอันนี้นะ
บ่สะใจ
อืม
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
อี
อืมแสบเลยเนี่ย
ก็ยังว่า
ปลาแดกก็แสบมันครบเครื่องอะไร
มาพี่น้อง
รสชาตินี่แตกต่างนะ
แซ่บแซ่บ เพกอะ เออ คันกินเพกอะได้นี่สุดยอด
มันคือหยังนะดินผ่า
อยากจะมูเจ้าบ่ข่อยกับพ่อนี่เด้อ
เออหมดน้ำพ่อคือกันเนาะจ้อมไปที่หลังของเจ้า
แต่สิโจมอยู่ข่อยหูดออกก่อน
หยาดหอด
พี่น้องเอ้ย
ได้เลยได้คนละโตมุดน้ำพ่อละ
มุดน้ำพ่อป้าคอใหญ่
นั่นแหละแบ่งกันกี่คนละตัว
จะได้เบิ่งแนบแนบแนบ
กระโดดก็บ่กิน กินอิ่มแล้วอยากกินก้อย
ตะด้วยเพิ่นจะก้อยเด้
อืม อืม
เมื่อนี่สามคนนี่เก่งแห้งเลย
พี่น้องเอ้ยปลาดุกไงบอนอยู่ในถ้วย หมูกับมาบอน ไก่กับมาบอน
อันนี้เอาไปก่อนเอา
โอ้ย
แบบนี้ก่อนเพราะว่า
จะกินอันไหน นอ แล้วพออาวินหูมาอยู่นอสุรินทร์ว่ะ
จับนอใหม่
นอน้อยๆก็แซ่บมาว่ะ อุ้ย
อืม
ข้าวเจ้าเบิ่งเด้เนาะนี่
น้องเขาเจ้าแต่หมอน
ข่อยปลาบี้ข้าวเหนียวมาใส่แล้ว
เนาะ หมู่เฮามักจีข้าวเจ้าว่าน่ะ
ข้าวเจ้าว่ะ
จีปลาแดกกินกับข้าวเจ้า จีข้าวเจ้า ว่าไปเปิด ไลฟ์ค่ะพี่น้อง เบื้องหลัง ขึ้นหนาก่อน หนามลองก่อน อ่านก็ใช่แล้ว บ่แม่นหยังดอกเขาจิตสมหลายเขาก็หิวน้ำกวนน้ำกวนน้ำ
เจ้าเขาเปอร์เซ็นต์
จะเอาแก้วมาปุ้ง เพื่อข่อยน้ำยา
เจ้าจะห้องให้
ข่อยกับเจ้าแก่เพชร ข่อยก็เป๊กเหลือยคือกันว่ะ
เปกมันสิอิ่ม เอ้า เปิดอีก
โอ้ยกินน้ำเป็กน้ำกินน้ำเป็กน้ำเป็กดีค่ะ ก็แม่นเป็กอันนั้นนะเอ้ยเช็ดโจ้เลยทีเนาะ
เอ้ยเจ้ามันห้องให้
เอาคนนี้เอาไปดอก
เออ ที่อืดท้อง
เกิดเข้ามากับเจ้าเขาก็ เขาไปหากินข้าวเหนียว
ที่ข้าวเหนียวบ่ค่อยได้
ข่อยของ ข่อยว่าจะเขาบ่มีข้าวเจ้าเนาะ
สุสา
อืม
ไม่จะไหนยายเรา
เหลือแจ๋ว
แซ่บคือเก่า
แซ่บอยู่แต่ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดแห้งกว่าหมู่บ้านอยู่เด้แต่ว่าเนาะ
นะ
อืม
พริกนี่สุดยอดเลย
อืม
พริกเจ้าใหม่
เอาพริกร้านใดล่ะ
ร้าน อยู่บ้านสวนข่อย
อืม
สวนบ้านสนม
เจ้ามาปลูกพริกอยู่สวนเจ้าเนาะ
ส่วนมากคนที่ไปปลูกอยู่นั่นแหละสวนสนม
บ่ว่าเจ้าของผมเนาะ ก็ได้ คนละโตละโตเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าสมข่อยก็บ่ปานใดดอกข่อยก็แนมเห็นแต่
กินกับสิ
ตัวตอน
เปลือกประกอบด้วยเจียว
อืม
นี่เจียวเจียว
สมๆหวาน
อืม อืมกินไปกินมาเบิดแท้
เอาเลย
ๆนะ
อืมมันจ้ะ
มันแห้งแก้ว ขันตะโดยนาละเขาสอนใจอุ้ยเป็นตาแสบนะ
อืม
มาจากกรุงเทพฮอด4 โมงกว่าๆ4 โมงเช้า
บ่กินของเขาง่าย
บ่กินข้าวเช้า
อืม
เขาว่าพี่แตน
อืม
สิตำส้มตอนใด
อืม
ประมาณเที่ยงบ่ายโมง
เขาสั่งคนบ่กินของง่ายเนาะวะ
บ่กินข้าวเลย
เขาจะกินส้มตำอย่างเดียวว่ะ
อืม
ส้มตำ เกี่ยวกับปู
สิ่งที่โหยหา
อืมซึ่งห้อยหา
โดนๆก็นังว่าปีละเทื่อ
เราไปแล้วเอาไปตำกรุงเทพเด้อ
อืม มีเวลา
มีเวลาบ่
แล้วตำกินเองก็บ่แซ่บนำ
แมน
ว่าเขามีเวลาว่าสิเก็บมาให้นะ
บ่ค่อยถนัด
ก็สิซับบักหุ่งแล้ว
อืม
เนาะ
ถ้าผมก็ไปหรอก
อืม
โอ้ปลาเปลืองละตัวนี้
โอ้ยขอแป้ ลักหาเพราะเขาได้หาหนึ่งมือไหวมือนี้เขาอัดจ่อย
อืม
อย่างนี้
ก็อยากจอกเลยเนาะ
เปียกไปเปียกมันด้วยบาทนี่
อืม บักกอกหวานดีเนาะแจ๋ว
แมน
อืม เทิงหวานบักกอกเทิงหวานบักฮุง
บักกอกต้นใดไหน
บักกอกตัวนี้
ต้นนี้ก็ต้นนี่
เด้อพ่อปานเคยไปบ่เคยหูจักนะปลาบ้านผือ
เพื่อนน่าเจ้า
อืม
บวกหน้าย่ายเล้าเดี๋ยวนี้กับปูตอนนี้
เออ เออ
อืม
เออ
แจ๋วดี โอ้ยกินบักกอกหวานในลิ้นไหม อ่า
แต่ไม่เอาวิน เฮ็ดให้ร้านคอยคักแต่ว่าสองคน
อืม
เมียนให้เมิดผ้าเด้อ
อืม
อืม
สีดครับ น้ำหูน้ำตาไหล น้ำตา
ใส่บอกใส่คอนแทคเลนส์บ่น่ะ
ใส่
เจ๊คำว่าใส่บ่เห็นหุงเลยเนาะ
อืมบ่
แดดมันแห้ง ยังจะบ่เห็นหุงเลย
อืม ย่างตาครับย่างสอบ อืม
อืม
ปลาแดกมีสามตัวนะ
อืม เอาอีกบ่
<laughs> สักตัวหนึ่งเดี๋ยววะ
เอามาใส่
เออ
ได้คลุกคลุกเอา
อืมคลุกเอา
อืม แซ่บ
แสบอยู่
ขอสักตัวหน่อยเหรอวะ
ปลาแดกเจ้านี่เซลเลย เหลือมช่างเขาเหรอเด้อ
ใส่ปลาแดกมาอีกแล้วคนละโต้
เดี๋ยวปลาแดกมาละ อืม โอ้ย
เออ
หน้านี่มันมีผักแวนบอกเหรอ
บ่
พูนทางบุญมีอยู่ เอา
ตั้งแม่น้ำบ่ลูก
ผักแม่นานี่บ่ทันพอกินดอก
อืม
เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งหน้าที่พี่ไปเก็บน่ะโอ้สุดยอด
อืม
ยอดเลยโอ้ยกินและแซ่บ ผัดก็แซ่บแหม
อืม
ผัดผักบุ้งหน้า
อุ้ยเขาพัดมือนั่นเนาะเบิ่งมันแก้วเนี่ย
อันน้ำพริกกะปิแหม ใส่หมูกรอบหมูสับ แซ่บสั่ง
อืม อืม
น่าเสียว
อืม
ขอ
น่าเสียว มาพอสิกะ
อืม
ตั้มแบบว่า เต็มถาดไง
อืม
ฝูงบินตำบินมาแล้วถือกิน ปลาแดก แมงวัน
โอ้ย เผ็ดหรอเนี่ย
เริ่มคำหน่อยแน่ละเด้อเจออีกอยเอ้ย โอ้ยคืนหอดกับปีเด้บัดนี้
กะปิมันซอยได้นะ
อืม
อืม
แต่ระวังเด้อแจ่วหน่อไม้อัน แบบลบออกหูเลยหน่อไม้มันเป็นเฮ็ดให้เผ็ด
ก็นั่นว่า หาบ่มีหยังแจกกันแล้วแจกหน้าสม
อุ๊ย ห่วย
ให้ลองแนวนี้เบิ่งบ่เคยกิน
โอ้ยเนี่ยนี่เขาเพชรเขาหูคือกัน
เอาบ่
เออ มีที่ของพาไปพามาไม่แจกของ
เผ็ดกับเผ็ดเด้อเผ็ดนี่
ฮ้อนๆเลย
มันบ่ได้ขมไปจังซี่เหรอ
ขมอยู่ขมมันหวานนั่นแหละแต่มันจะเผ็ด
อ่า
เผ็ดโดยแบบคือบ่
เพชรเขาหูใช่ไหม
อ่า
เผ็ดโดยบ่ฮู้ว่ามันเผ็ดน่ะแหม
อืม เห็นแต่สมัยแต่ก่อนเขากิน
อืม สมัยนี้เขาก็แค่ก็กิน
ได้เห็นขึ้นหอดแต่กะปิบ่ะ
อืม
เขาเห็นนอนใหม่หน่อย
ตอนกินบ่เป็นหยังไง แต่เศร้า สูสีน้ำตาไหลกว่านี้
มื้อนั้นเจอไปให้ ได้เห็นเราตับกะปิเจ้าเอาให้หน่อยสมัยก็ลัก
นี่ว่ากินอ่างเด้อค่ะพี่น้องกินได้สิแหละ ลำบากนำ
อืม
ปีปลาแดก ดูดนิ้ว
อืม
เลียนิ้ว
อืม
เงือเจ้าวิทย์มื้อนี้มันอิ่มว่ะ
ขออีกสัก ขออีกสักโต้หน่อยเด้อเนี่ยอืม
ลุย
อืม
เขากินข้าวเหนียว เป็นมันน้ำทาง ห่อหนึ่ง แต่สิบ่ค่อยกินหลายแล้วข้าวเหนียว อ่านไปกดอะไรอยู่ ของแซ่บเพราะหยังมันยังมาบินอยู่
อืม
น้ำมันไก่วะ ก็อ่อน
ปลาแดกหวานดีนะ
มันแม่ถืกน้ำบักกอก
อ๋อ
มาเด้อยายน้อย
มาเด้อ
กินส้มตำ
ป้า สวัสดีค่ะ มาฮอดมื้อเช้าจ้ะ มา มา กำลังแซ่บแซ่บ
สมาชิกมาเพิ่มยายน้อย โอ้ย หนูแจ๋วก็กินจนขี้โพนสวด ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เก็บตกให้เบิ่ง เก็บตกยาวเติบ เบิ่งลูกตะโดย <laughs> บ่แม่นมีน้องใด อิ่ม อิ่มปลาแดก อิ่มส้มตำ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ